โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Undertale ซึ่งเป็นแฟนเกมอีกแล้ว ซึ่งแฟนเกมอันนี้มันไม่ธรรมดา คือมัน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 ชื่อไอจังได้ไงก็ไม่รู้ คือผมเปิดมาตอนแรกนี่งงอ่ะขนลุกเลยเฮ้ยทำไมมันชื่อไอจังอ่ะ คืองงมากเลเวลหนึ่งครับ แล้วก็ เอช พี ยี่สิบ ซึ่งแฟนเกมนี้เราจะได้สู้กับ Sans ครับ มันเป็นโหมดที่เราเล่นมาแบบไม่ได้ฆ่าใครเลย มันเลยเป็นเลเวลหนึ่งแต่ว่าโหมดนี้เราจะได้สู้กับ Sans ทั้งๆที่เลเวลหนึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะ คือที่สำคัญคือชื่อเรานี่แหละ คือเปิดเกมมามันเป็นอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวผมลองปิด ปิด เปิดใหม่ เนี่ยเปิดมามันชื่อไอจังอ่ะ มีน้องคนนึงส่งเกมนี้มาให้ครับ ก็ขอบคุณน้องคนนั้นมากเลย คือ คือขนลุก คือทำไมมัน มันทำมาได้ไงวะเนี่ย เป็นผมว่ามันน่าสนใจมาก เรามาลองดูกันครับว่ามีมีอะไรบ้าง เราไม่สามารถไปทางซ้ายหรือขวาได้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ มันจะมี field พลังงานกั้นไว้อะเห็นไหมเป็นไฟฟ้าขึ้นมา ก็คือเราผ่านไปไม่ได้นั่นเอง ลองค้นที่อื่นกันครับ อย่าเพิ่งไปค้น Sans อ่าฮะ มันเป็น Echo Flower ไม่มีใครรู้ได้ มันคืออะไร อย่าเชื่อเจ้าดอกไม้นะ นั่นคือสัจธรรมข้อเดียวของโลกนี้ เดี๋ยว <laughs> ทำไมบอกอย่างนั้นน่ะ แล้วพอมาคุยกับดอกไม้ ดอกไม้ก็จะพูดตามให้ปลาที่ว่าอย่าเชื่อดอกไม้ เอาสังงั้น save ได้ด้วยเหรอ ได้ยินเสียงน้ำไหลทำให้คุณเติมเต็มไปด้วยความตั้งใจ เกี่ยวอะไรวะ จัดไป ก็เหลือแต่แซนให้สำรวจแล้วสิตอนนี้ เพราะทางอื่นก็ไปไม่ได้ อันนี้ก็คนไม่ได้แล้ว จัดไปแซน มาคุยกัน อะไร เธอไม่เคยเห็นผู้ชายที่ทำงานสองอย่างพร้อมกันมาก่อนเหรอ โชคดีนะ การทำงานสองอย่างเนี่ย ก็หมายถึงว่าเรามีเวลาพักที่มากขึ้น เอ้า อย่างนั้นเหรอ ก็เกรียน จะว่าไปแล้ว ฉันมีงานที่ต้องสู้กับเธอด้วยนี่นา เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม แน่ใจหรือว่าไม่ว่าง แน่นอนมาสู้กัน ขอบใจนะเจ้าหนู โอ้ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังมีช่วงเวลาที่ดี เพลงแม่ง อันนี้มันเป็นเพลงที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นเพลงในเกม Undertale ที่มันไม่มีเกมในเกมจริงๆอ่ะ แต่เอามาใส่ในแฟนเกมผมว่าเจ๋งอยู่ ประเด็นคือชื่อไอจังนี่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกมากเลย ทำไมอย่างนั้นวะ เอาไงดีแอคก่อนแล้วกันแซนเช็ค แซนพลังโจมตีหนึ่งพลังป้องกันหนึ่ง มีซอสมะเขือเทศด้วย Reek นี่แปลว่าอะไรวะ ทำ damage ได้แค่หนึ่ง เดี๋ยวผมขอเปิดดีก่อน reek แปลว่าอะไร reek reek แปลว่าไอกลิ่นรุนแรงที่ อ๋อ คือมันตัวมันมีกลิ่นมะเขือเทศเหรอ ซอสมะเขือเทศ โอเค อะไรท่าโจมตี <laughs> เหมือนปาไปรัสเลย ติงตองมากท่าโจมตี คุณรู้สึกถึงบาป เดี๋ยวก่อน ผิด บทพูดมันผิดนี่นะ จริงดิ เอาแล้วถ้าคุยต่อ มีเล่นคำมีอ่อย แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ดูถูก เอาไงดีวะ เรา อ่อยแซนได้ไหมเนี่ย อ่อยแม่งเลย เฮ้ยเจ้าหนู เธอแน่ใจเหรือว่าตอนนี้มันช่วงเวลาที่ต้องมาอ่อยฉันเนี่ยฮะ ฉันหมายถึงว่า จริงจังได้แล้วเดี๋ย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 ว มันจะจริงจังได้ไงดูกระดูกมันลอยมาแบบนี้ อ่ะอ่ะ เล่นมุกหน่อย คุณเล่นมุกเกี่ยวกับมันหิมะคือเล่นคำอะไรก็ไม่รู้ครับอ๋อเยี่ยมนี่นะเจ้าหนู แต่ไปหัดมาใหม่นะเอ้า แล้วกระดูกนี่โดนได้ไหมเนี่ย เล่นมุกแม่งเลย คุณพยายามที่จะไม่อ่อยเจ้ากระดูกนี่แล้วเอาเหงื่อตกค้าง ฮัลโหล ทำไมไม่มีอะไรขึ้นมาเลยเกมค้างเหรอ เดี๋ยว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  ทำไมเกมมันค้างไปอ่ะ เฮ้ยบั๊กเหรอ ไม่นะเพิ่งบอกเกมแฟนเกมน่าสนใจทำไมบั๊กอย่างเงี้ย เดี๋ยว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  ผมกดอะไรไม่ได้เลยครับทำไงดี อี เอส ซี ไม่ได้ เกมค้าง เอาเต็มไม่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  คืออะไรคือเกมค้างครับต้องปิดแล้วเปิดใหม่เฉยเลยเกมแม่งบั๊กแน่นอน โอ้โหพูดเหมือนเดิมด้วยบทพูดมาสู้ใหม่ ต้องทำไงอะ เราอ่อยก่อนแล้วกันเหมือนเดิม คือมันค้างไว้เลยใช่ไหมถ้าเล่นมุกไปนานๆ เกมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเคไม่เล่นก็ได้วะ รอบนี้ลองตีดีกว่าครับเมื่อกี้มันผมลองอีกรอบเหมือนเดิมไปเรื่อยๆมันก็ค้างสรุปว่าเราไม่สามารถไว้ชีวิตแซนได้ต้องกดตีจริงๆเหรอ อะ อึด เฮ้ยเดี๋ยว เข้าหนึ่งนี่ตาเกือบตายเลยเหรอหรือตายไปเลยวะน่ะตีแค่หนึ่งเนี่ย เอาเลือดไหล เฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า เธอเธอน่าจะเห็นหน้าตัวเองหน่อยนะตอนที่ตกใจน่ะ <laughs> หน้าเธอเมื่อกี้ดูขำมากเลยรู้ไหม เอาดูสิ นี่ ซอสมะเขือเทศ <laughs> มันเป็นซอสมะเขือเทศใช่ไหมไอ้ตรงที่เหน็บอยู่ตรงเสื้อมันแล้วไอ้ที่เปิดมาขาวๆนี่คืออะไรวะ จะโชว์ซิกแพคเหรอ ยังไงก็เถอะงานฉันจบแล้วฉันจะไปที่กิลบี้นะอยากจะมาด้วยไหม เอ้า แน่นอนกับแน่นอนคุณพ่อตอบอะไรก็เหมือนกันสิแน่นอนคุณพ่อ เอ่อเยี่ยม ทางนี้ฉันรู้ทางลัด อ้าว เฮ้ยนี่มัน โว้ดูเหมือนจะมาผิดทางนะ ไปตามทางยาวนะแล้วประตูนั่นคืออะไรเหรออ๋อนั่นประตูที่ที่เพื่อนเพื่อนเก่าฉันเคยอยู่ในนั้นนะนะ เขาไม่ค่อยต้อนรับแขกเท่าไหร่นะ อืมควรจะปล่อยเขาไว้คนเดียวอ่ะ อยากจะไปหาเขาไหมล่ะ เอาน่าไปที่คิวกิลบี้ดีกว่านะ อันนี้มันห้องแกสเตอร์ไม่ใช่เหรอแล้วพามาส่งเฉยเลย เราน่าจะมีอะไรที่ดีกว่าที่นั่นนะ เรามาพูดถึงแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายดีกว่าดีไหมไม่เหรอ เธออยากจะไปเยี่ยมเขาจริงๆเหรอ เออ ดูสิ เอานะฉันจะไม่บังคับเธอแล้วกันนะ แต่ก็เชื่อเชื่อตามที่ฉันบอกดีกว่า เธอไม่อยากจะไปที่นั่นหรอก อย่าอย่าบอกนะว่าฉันไม่ได้เตือนเธอ ฉันเตือนเธอแล้วนะ จุดจุดจุด อ้อ งั้นฉันจะไปที่กิลวี่จริงๆแล้วนะ <laughs> ขนาดนั้นนี่เราจะได้ ขอให้สนุก เดี๋ยวนี่มันเกมสู้กับ Gaster เหรอ ผมนึกว่าสู้กับ Sans เฉยๆ แล้วเดินไม่ได้ พาเพลัส เธอต้องการอะไรไหม เดี๋ยวนี่มันล้อฉากตายนี่หว่า จะบอกว่า Sans ไม่ตายแต่มีซอสมะเขือเทศเหรอ เฮ้ย เอาเดี๋ยว สวัสดี Gaster เราเจอกันรอบสองแล้วนะ ฮัลโหล คือผมไม่ได้คิด คือผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแฟนเกมนี้เลย เอาง่ายๆอย่างนั้นเลยเว้ย แต่ผมคิดว่าสู้กับ Sans ก็จบ แล้วมาเจอ Gaster นี่คือ ชิปเป้งแล้ว สวัสดี สู้เลยเหรอ ใจเย็นไม่คุยเหรอ โอ้โห แปลว่าอะไรวะเนี่ย Ominous Feeling ดูเหมือนจะเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งผมแปลไม่ได้ผมก็เข้าใจ แอคได้ไหมเช็คก่อนเลย โอ้โห พลังโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ รู้สึก Gaster จะเป็นคนที่พูดไม่ได้นะครับ เป็น error การพยายามที่ error ด้วย ไม่โจมตีเราเหรอ อ่ะคุยด้วย คุณคุยกับตัวเอง <laughs> เดี๋ยว คุณทั้งคู่เหมือนกับว่าจะคุยกับตัวเองเป็นปกติอยู่แล้ว เอ้า แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองสั่นสั่น shake shake hand เอาจับมือ คุณจับมือกับตัวเอง แล้วก็ได้รู้สึกเหมือนกับว่าได้พบกับมนุษย์อีกคนหนึ่งอ้าวแล้วเพื่ออะไรจับมือกับตัวเองเนี่ยนะ อ้าว คือ Gaster นี่เป็นตัวละครที่แปลกๆนะ รู้สึกว่าจะพูดไม่ได้แล้วก็ใช้มือพูด มันเลยคนพายเรือเลยบอกว่าระวังอ่าผู้ชายที่พูดด้วยมือนั่นเอง ต้องสู้เหรอ mercy ได้ไหม spare ไม่ได้ ต้องตีเหรอ จัดไป กลางไม่โดน เฮ้ย มันไม่โดนอ่ะ แล้วตียังไงเนี่ย ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย ทำไงเลยเนี่ย เช็คอีกรอบนึง แม่งเอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลย เอาไงดีอะ จับมือ ไม่ผมตีไม่โดนอ่ะ ตียังไงก็ไม่โดนแล้วทำอะไรได้อ่ะ เอา ต้องทำไงกับมันอ่ะ มีรูปรากฏอยู่ในกระเป๋าของคุณ รูไหนวะ ต้องให้หาเหรอ ก็ไม่มีนี่ เอากิ่งไม้ไปไป คุณขว้างกิ่งไม้ไป หลังจากนั้นก็เก็บขึ้นมา แล้วทำไมอะ รู พูด คุณพูดกับตัวเอง คุณทั้งคู่เข้าใจตัวเองเป็นปกติอยู่แล้ว อะไรของมันเนี่ย อาโฮ มีรูปรากฏอยู่ในกระเป๋าของคุณ กินขนมปัง อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะศูนย์ศูนย์ศูนย์ คุณจับอะไรก็ไม่รู้ศูนย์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 มือของคุณกลายเป็นสีดำมืด และทุกอย่างมันก็มืดดำไปจริงๆแต่ยังไงก็ตามมันมืดมืดมืดและมืดและยังมืดต่อไป คุณไม่รู้สึกถึงมือของคุณอีกแล้ว คุณมองไม่เห็นมือของคุณเอง คุณพยายามที่จะดึงมือของคุณออกคุณทำสำเร็จ คุณขว้างอะไรก็ไม่รู้ไอ้ดอลลาร์ศูนย์ศูนย์นั่น วิงดิงแกสเตอร์ดูดซับ อะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกเนี่ยแล้วเพลงมาเป็นของแซนเฉย ในที่สุดฉันก็กลับมาได้แล้ว ในเรื่องนี้ฉันจะ แต่เธอ ขวางทางฉัน และเป็นครั้งแรกที่เธอต้องตายเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือเธอต้องตายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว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 บังคับยังไงอะ ยังมันบังคับไม่ได้เลยเว้ยมันลอยขึ้นลอยลงเองเลยแบบแบบแม่งแบบ โอ้โห โอ้โห ทำไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่เข้าใจเลยว่าบังคับได้ด้วยเหรอผมบังคับไม่ได้นี่หว่าอ๋อต้องกด ต้องกดซ้ายขวาแล้วมันจะหยุดลอยเหรอ มันจะลอยเอง อ๋อเริ่มเข้าใจแล้วว่าถ้ากดแล้วมันจะลอยไปเลย แต่ตายเร็วเกินนะผมมันไม่ทันได้ขยับ อุ้ยโอ้โห แม่งก็เกโกงเกินไปป่ะเอา Gaster Buster มาไล่ยิงแบบนี้ โห ไม่ทันว่ะ หลบไม่ทันจริงๆต้องไปขวาใช่ไหม ซ้ายดิ โอ้โห เดี๋ยวขอเวลาตั้งตัวหน่อยดิแกสเตอร์ แกสเตอร์จะมาฆ่าเด็กๆตัวน้อยๆทำไมเด็กตาดำๆโอ้โห อึบอึบอึบ อึบอึบโอ้โหยังตายได้อีก ไม่ทันว่ะ โอ้โหดูดีที่สุดในโลกแล้วเนี่ยเกมแบบนี้ในสังคมก็ยังตาย นี่การโจมตีแรกจริงวะเนี่ยยังหลบไม่ได้เลย อ้าวรอดแล้วนี่ไงเดี๋ยวยังมีต่ออีกทำไมรอดแล้วมีต่อล่ะไอ้ห่าเอ้ย ไม่ได้ฟังเพลงเลย ผมยอมได้ไหมเนี่ยยอมแพ้แม่งเลย เลิกตรงนี้ดีกว่าเกมแบบนี้ในสังคมเอาตาย เมื่อกี้สารอดแล้วนะ ใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอบนี้ได้แน่เชื่อผมผมมั่นใจผม filled with determination อยู่แล้วไป งานหลบได้บอกแล้ว เอ้าทำไม อ๋อต้องไปอยู่ตรงที่มันยิงเหรอบ้าแล้วเกมบ้าแบบนี้เนี่ย ต้องไปอยู่ตรงที่มันยิงก็คือตรงที่มันยิงคือปลอดภัยเหรอเมื่อกี้คือและตรงที่ไม่ได้โดนยิงนี่คือขาว หลบหลบขึ้นบน ได้อยู่ ทำไงวะถามจริง ไม่เข้าใจเลยอะ หลบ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 ขึ้นโอ้โหได้สิบคือเหลือสิบนี่คือสุดยอดแล้วอะ วายวายทันไหมเนี่ย ได้อยู่เอาถึงรอดเว้ย Very clever ฉลาดมากแน่นอนเราฉลาดอยู่แล้ว มาลองอีกครั้งหนึ่งขอกินยาไม่ได้เหรอ กินยาได้ไหมกินยาได้ไหมได้แล้วโอ้โห อ่ะ คุณกินครึ่งหนึ่งของ bicycle คืออะไรวะ ไม่รู้แหละอ่านไม่ทันว่ะ last best โอ้โห นี่การเป็นลมหายใจสุดท้ายของเราแล้วว่างั้นแล้ว Gaster อยู่ๆมาฆ่าเราทำไมเริ่มใหม่เลยเหรอบ้า เริ่มใหม่ก็บ้าแล้วสู้ไม่ได้หรอกโอ้โห เซ็งที่สุด บนได้อยู่เหลือเก้า Take this ยิงมายิงมา ยิงมาเออคนเก่งอยู่แล้ว Clever แน่นอนเราฉลาดเรารู้ไม่ต้องบอก ลองลองอีกครั้งหนึ่งสิ อ๋อเดี๋ยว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 มันเปลี่ยนสีเฉยเลย แม่งชอบเพลงมากอ่ะ ตืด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  กินก่อนเลยแล้วกัน cinnamon bun มาซิ Gaster ทำไงวะเนี่ยอ๋อต้องเกาะอัน อ๋อต้องเกาะไอ้ที่มันลอยไปลอยมาให้ได้เหรอ โอเคได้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 เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งยิงหนูโอ้โหเหลือสิบเลย หลบนี่ไม่หลบ ไม่หลบคนมันไม่หลบทำไม ไม่พอใจ ฉลาดจริงๆแน่นอน คนมันฉลาดอะนะ มาลองอีกครั้งหนึ่งสิได้อยู่ ตึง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 มาดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเตรียมพร้อมบางอย่างอะไรก็ไม่รู้ครับเรากินพายเลยแล้วกัน อึ๊บ ฮึบย่อหลบได้นี่ไงเลือดเต็มของจริงฮ่า ฉันยังไม่ได้จัดการมันหรอกนะ แต่ว่าเธอ ตายซะ ไอ้ยาแซนมาช่วยเราแล้วฮะเธอคิดว่าฉันจะทิ้งเธอไปเหรอ เอาหน้า ชนะเจ้าแปลกประหลาดนี่กันเถอะอืมแปลกประหลาดมากเลยพ่อนายไม่ใช่เหรอได้ข่าว ทำไงล่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ยากสุดๆผมว่าผมยอมแพ้ดีกว่าเกมแบบนี้แม่งแบบยากเกินไปปะ แม่ง คือมัน ผมไม่อยากเล่นต่อ ผมว่าผมก็เล่นได้นะถ้าจะเล่นให้ผ่านแต่มันก็นานอ่ะผมไม่อยากไม่มีจุดประสงค์ที่จะเล่นให้ผ่านอ่ะ ผมตายรอบนี้ผมเลิกแล้วนะพอละแม่งเอ้ยงอนที่สุดอะรอบนี้จะตั้งใจเล่นแล้วกันมา ร้องอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาด แต่ก็ไม่ไม่สำคัญหรอกครับเพราะว่ายังไงก็กินเลือดแล้วก็เต็มเหมือนเดิมเนี่ย มา ลมหายใจสุดท้ายของเราเขาว่างั้นอึ๊บ ขึ้นลง เรียบร้อยอ๋อ ฉันยังไม่จัดการไม่เสร็จสิ้นเหรอเนี่ย แต่ว่าเธอ เธอต้องตายซะ อ้าว มีคนมา ฮะ เธอคิดว่าฉันทิ้งเธอไปแล้วเหรอ เอาน่าจัดการไอ้แปลกประหลาดนี่เถอะ <laughs> ไอ้ประหลาดจัดการไอ้ประหลาดนี่เถอะแต่ผมรอบนี้ผมว่าถ้าผมตายผมก็เลิกแล้วถึงแซนจะมาให้กำลังใจยังไงมันไม่ไหวอ่ะมันยากเกินไปป่ะ โอเค พยายามอยู่นะได้ด้วยเหรอ You feel with determination แม่งมี มีการใช้คำศัพท์มาหลอกลวง ไม่ determination เลยท้อแท้มากตอนเนี้ย โหแต่เพลงเพราะมากอ่ะ จัดไป อย่าให้เสียเอ้ยกดผิดว้าวฉันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการ อะไร โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร ฉันจัดการเรียบร้อยแล้วคือยังไงแซนยิงแกสเตอร์เหรอ เมื่อกี้แซนบอกฉันจัดการเรียบร้อยแล้วก็เอาปืนมายิงแกสเตอร์ โอ้โหผ่านนะเนี่ยคือผมรอบสุดท้ายผมบอกจะเลิกนี่คือผ่านเลยอะ สุดยอด โอ้โคตรดีใจอ่ะขอบคุณที่เล่นแน่นอนขอบใจ ขอบใจขอบคุณน้องที่แนะนำมาครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมด้วยกันคือเกมแบบนี้มันยากจริงๆนะเว้ยยากจนท้อแท้อะแต่พอผ่านแล้วแม่งมันมีความสุขมากเลยอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราผ่านแล้วเว้ยชนะได้อะไรเงี้ยสุดยอด เพลงเพราะด้วยนะ เพลงแม่งแบบเอามารีมิกซ์เจ๋งดีครับ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ตอนนี้มันคงจบแล้วจริงๆ คูแม่งยากเกินอ่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย เกมนี้เป็นเกมแฟนเกม Undertale ที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นมา เลยนะ ในตอนนี้นะ เกมนี้แม่งน่าสนใจมาก เจ๋งมากอ่ะ เจ๋งจริง ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เย้ โหตอนแรกผมนึกว่าผมจะเล่นไม่ผ่านแล้วผมจะกะจะเลิกกลางคันแม่งอยู่ๆก็ผ่าน นะ